ชุดแต่งเหล็กสไตล์ออฟโรด ชุดแต่งชุดนี้มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าของตัวเลนดอนและตัวสกู๊ปฝากระโปรงของตัวฟิกรูปม้าสีแดง และนะครับตัวนี้นะครับกันชนด้านล่างเราถอดไปเนาะปรับเปลี่ยนเป็นตัวกันชนเหล็กของตัว Outlander พร้อมกับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วของตัว Victor และยกหน้าหลัง 2 นิ้วเปลี่ยนปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงแม็กตัวนี้เราปรับเปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 20 เนาะยางขนาด 2855 R20 บันไดข้างเราเปลี่ยนเป็นชุดเหล็กด้วยนะครับเบ้ามือจับฟิล์มเซรามิกกันศาสตร์ราวหลังคา roll bar ของตัว Outlander ที่มีไฟถอย LED และก็กันชนท้าย Outlander แล้วก็ครอบโลโก้นะครับ FORD ที่เล่นโทนสีดำตัดกับสีแดงและอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำนั่นเอง หากคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยากได้ชุดเหล็กแบบนี้นะครับรอบคัน ก็สามารถนะครับโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0832243065 หรือ add ID ไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ยังไงก็ฝากชุดแต่งเหล็กคันนี้ไว้ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ